สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีนะครับการ ดูว่าเหรียญแท้กับเหรียญเก๊รุ่นเจริญทรัพย์นะครับผม นั้นดูอย่างไรนะครับความแตกต่างนะครับเราจะดูได้ยังไงว่าตอนนี้นะครับผมเหรียญแท้กับเหรียญเก๊นะครับผมซึ่งปัจจุบันรุ่นเจริญทรัพย์นะราคาพุ่งโคตรแรงนะครับผมแรงมากๆก็เลยทำให้เหรียญเก๊ออกมาเกลื่อนตลาดเลยนะครับผมมีหลายเนื้อเลย ตั้งแต่เนื้อชนวนนะครับผมจนถึงเนื้อเงินนะครับที่เห็นนะครับเนื้อเงินลงยาต่างๆมีเยอะเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผม ที่เห็นในท้องตลาดในปัจจุบันผมก็ได้รวบรวมมาเพื่อจะให้ทุกท่านได้ มาชมกันว่าวิธีดูนั้นดูอย่างไรนะครับผม รุ่นเจริญทรัพย์นะครับผมก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่เป็นจำปีจัมโบ้นะครับเป็นจำปีใหญ่นะครับปกติเหรียญจำปีเนี่ยจะสูง อ่ารวมห่วงด้านบนนะจะสูงอยู่ที่สี่เซนนะครับผมแต่ว่ารุ่นเจริญทรัพย์จะสูงอยู่ที่ สี่จุด เจ็ด เซนนะครับผม แล้วก็ความใหญ่ก็จะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผม ก็จะใหญ่กว่าเหรียญจำปีธรรมดาก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นจำปีจัมโบ้นะครับผมจำปีจัมโบ้รุ่นแรกนั่นเองนะครับผม แล้วตอนนี้ก็อ่าเป็นเหรียญที่สร้างมา สร้างน้อยกว่ารุ่นอื่นๆนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมก็เลยทำให้เหรียญรุ่นนี้นั้น อ่ากระแสแรงมากแล้วก็ตอนนี้ราคาแรงมากๆนะครับอาจจะไปเทียบเท่านะครับรุ่นพี่รับขวัญศิษย์นะครับผมตอนนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังยันนะครับผมเป็นอ่า เป็นยันเทพสัตราวุธนะครับผมเป็น อ่าสัตราวุธทั้งห้าเลยนะครับผม เป็นรุ่นแรกนะครับผมที่นำเทพสัตราวุธทั้งห้ามาไว้อยู่บนหลังเหรียญนะครับผมเป็นจำปีรุ่นแรกนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก็จะมีรุ่น จากนารายณ์กันภัยนะครับผม รุ่นนั้นเนี่ยจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมคล้ายๆรูปไข่ก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจำปีเนี่ยนับว่าเจริญทรัพย์เป็นรุ่นแรกเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับเราก็ทำออกมามีลงยานะครับสวยงามมากๆนะครับขอบเหรียญเป็นลายกนกแข้งสิงห์นะครับผมที่แบบ สวยงดงามนะครับงดงามแล้วก็คมชัดจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้ราคาแรงมากๆนะครับผมเพราะว่าด้วยความสวยนะครับผมแล้วก็ความแปลกตานะครับแล้วก็เหรียญที่ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับผมลงยาสีต่างๆนะครับแล้วก็จะมี ชุดกรรมการนะครับลงยาลายเสือนะครับผมก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันก่อนนะครับที่ บางท่านผมเชื่อว่ายังไม่รู้จักรุ่นเจริญทรัพย์นะครับผม แต่หลายๆท่านรู้จักดีนะครับผมวันนี้เราจะมาชมกันว่าวิธีดูนะครับผมว่าเหรียญแท้กับเหรียญเก๊ที่อยู่ในปัจจุบันนะครับผมแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมไปพร้อมๆกันนะครับผม อ่านี่เลยนะครับผมเอาเนื้อแรกเลยแล้วกันนะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับผม ก็ทำมาสักใกล้เคียงเลยนะครับผมทีนี้เราจะดูได้ยังไงนะครับด้านซ้ายคือแท้ด้านขวาคือเก๊ถ้าเรามองแบบนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันสวยแตกต่างกัน แต่เวลาถ้าเราไปเจอเหรียญเดี่ยวๆนะครับผมก็อาจจะพลาดได้นะครับผม มีการคุ้ยพื้นอะไรคล้ายๆกันเลยนะครับผม ลงยาสีต่างๆการวางตำแหน่งสีก็คล้ายกัน ทีนี้จุดแรกที่อยากให้ดูคือใบหน้าใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ดูตรงจมูกเลยนะครับผมตรงจมูก ไม่เหมือนนะครับผมด้านซ้ายเหรียญแท้จมูกจะโด่งนะครับแล้วก็เรียวกว่านะครับด้านขวาคือเก๊เนี่ยจมูกจะบานๆนะครับจมูกโตนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงคิ้วนะครับตรงคิ้วไม่เหมือนนะครับแล้วก็ดวงตาไม่เหมือน แล้วก็ตรงปากตรงคางก็คือไม่เหมือนเลยนะครับผมถ้ามาเทียบแบบเนี้ย มันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับผมชัดเจนเลยนะครับ ต้องอ่าผมแนะนำอย่างนี้ละกันทุกท่านนะครับต้องมีเหรียญแท้อ่ารูปรูปของเหรียญแท้นะครับ ไว้ในอ่า memory นะครับเก็บไว้เลยนะครับในมือถืออาจจะสร้าง เก็บไว้ไหนสักที่หนึ่งนะครับในมือถือเรานะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการเอามาเทียบสมมุติว่าเราอยากได้รุ่นนี้เราก็ไปเซฟรูปที่เป็นเหรียญแท้จาก ที่ไหนก็ได้นะครับที่เป็นอาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้ก็คือเซฟมาไว้ดูนั่นเองนะครับเอาที่แบบมันชัดๆแล้วก็เอามาไว้เทียบเวลาเราไปเจอเหรียญนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ประจำจุดที่สองนะครับผมก็คือจากใต้ฐานนะครับก็คือตรงพญาปุริศาสตร์นะครับผม นี่นะครับ ตรงพญาปุริศาสตร์ทางด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นว่าลวดลายต่างๆคมชัดเจนนะครับสวยงาม พอมาดูด้านขวาที่เป็นเหรียญเก๊เนี่ยก็คือ ทำมาไม่มีความละเอียดนะครับผมยังเบลอๆอยู่นะครับแล้วก็ลงยาก็จะเลอะๆนะครับผม แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรง ชื่อท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม ลงยาแท้เนี่ยเราก็จะเห็นตัวอักขระตัวหนังสือนะครับ เป็นสีขาวที่เป็นเนื้อเงินนะครับชัดเจนแต่ด้านขวาเนี่ยคือลงยาทับไปหมดเลยนะครับมองไม่เห็นเลยอ่านไม่ออกเลยแค่เป็นสีน้ำเงินเฉยๆแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือรองเท้านะครับผมรองเท้า รองเท้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมของแท้เนี่ยรองเท้าจะสวยนะครับรองเท้าสวยแล้วก็มีลวดลายต่างๆนะครับ แต่ของเก๊นี่คือว่า อ่าไม่มีลายเลยนะครับไม่มีลายแล้วก็ทำ ทำมาไม่เหมือนนะครับ เนี่ยถ้าเรามีภาพมาไว้เทียบอย่างเงี้ยเราจะเห็นความชัดเจนได้ง่ายๆนะครับผม นี่ก็ สองจุดนะครับผมที่เราดูมันก็ชัดเจนนะครับผมจริงๆมันก็ดูอย่างอื่นได้นะครับแต่ที่มันชัดๆอะแบบเนี้ยชัดเจนมากๆนะครับ อ่าทีนี้มาดูรูปถัดไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ ด้านซ้ายจะเป็นลงยาสีแดงเป็นของแท้แต่ด้านขวาเป็นลงยาน่าจะเป็นชมพูนะครับ แต่ว่าก็เทียบกันได้เหมือนกันนะครับผมอันดับแรกเลยเทียบเหมือนเดิมเลยครับใบหน้านะครับอันนี้เราเห็นชัดเจนนะครับจมูกนะครับตาคิ้วต่างๆคนละเรื่องเลยนะครับผม จมูกบานๆนะครับผมแบบนี้คือเก๊แน่นอนนะครับดูง่ายมากๆนะครับ จุดที่สองนะครับผมจุดที่สองก็ตำแหน่งเดิมเลยนะครับผม รองเท้านะครับแล้วก็ อักขระตรงท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมอันนี้มีเห็นตัวหนังสือแต่ว่าสีลงยาก็สีซีดๆนะครับซึ่งคนละสีนะครับแล้วก็ที่ชัดเจนเลยคือตรงองค์พญาปุริศาสตร์นะครับผม ไม่เหมือนเลยนะครับผมไม่เหมือนนะครับ ต่างกันลิบลับเลยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นจุดที่ ดูง่ายๆนะครับผมดูง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังหลังเหรียญกันบ้างนะครับหลังเหรียญ อ่าซ้ายกับขวาเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้ว อ่าแต่ว่าจุดที่มันจะอ่าบอกเป็นชัดเจนก็คือขอบเหรียญเนี่ย ไม่มีความสมมาตรกันนะครับผมขอบจะหนาหนาเป็นพิเศษเลยนะครับเหรียญจริงขอบบางนะครับขอบบางแล้วก็เท่ากันนะครับเท่ากันทั้งเหรียญเลย แต่ด้านขวาคือขอบเก๊นี่ก็คือหนาหนากว่า แล้วจุดถัดไปนะครับจุดถัดไปนี่นะครับผิวนะครับผิวถ้าเป็นของแท้นี่คือผิวเรียบแล้วก็ตึงนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นเก๊นี่ผิวจะหยาบๆนะครับผิวไม่เรียบนะครับผิวหยาบๆไม่สวยนะครับ ไม่ตึงนะครับผม จุดถัดไปนะครับผมจุดถัดไป เลขโค้ดเลขโค้ดนะครับใช้คนละฟอนต์เลยคนละแบบนะครับผมแล้วก็ แท้เนี่ยจะตัวเล็กกว่านะครับผมแล้วก็เก๊จะใหญ่กว่านะครับผมคนละฟอนต์เลยนะครับดูง่ายๆนะครับแบบนี้นี่เองนะครับอันนี้สามจุดหลักๆนะครับผมดูง่ายๆแบบนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นเหรียญที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับผมนี่นะครับมีกล่องมา แต่กล่องก็ไม่เหมือนนะครับผ้ากำมะหยี่แบบนี้ไม่ใช่นะครับผม ผ้ากำมะหยี่ของเหรียญแท้เนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นผ้าแบบธรรมดาเลยนะครับผม ทำกล่องมาก็ไม่เหมือนนะครับกล่องอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมทื่อๆเลยนะครับ ของแท้ก็จะเป็นลักษณะโค้งมนสวยกว่านี้นะครับผม อ่าถ้าใครเห็นแบบนี้ผมว่าเทียบได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นชนวนลมดำนะครับผมนี่นะครับดูใบหน้าเลยครับใบหน้านะต่างกันชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ซ้ายกับขวา อ่าชนวนนะครับผมถ้าของแท้จะเป็นการยิงเลเซอร์โค้ดนะครับผม ของเก๊ก็จะเป็นการต่อโค้ดซึ่งมันมันผิดนะครับผมซึ่งไม่ถูกนะครับ อ่าทีนี้นะมาดูเหรียญนี้กันบ้างเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวน มหาชนวนรมดำนะครับผมแท้กับเก๊นะครับดูเราก็เห็นความแตกต่างนะครับว่าความคมชัดนะต่างกันชัดเจนนะครับผม เทียบเหมือนเดิมเลยครับเทียบเหมือนเดิมใบหน้านะครับผม บล็อกเดียวกันเลยนะครับ เก๊เมื่อกี้นะครับบล็อกเดียวกันนะครับเรามาเทียบเห็นจมูกนะครับตาโตคนละเรื่องนะครับผมเก๊แน่นอนนะครับ จุดที่สองนะครับ จุดที่สองมาดูเพิ่มนะครับอ่า ขอบเหรียญนะครับความคมชัดของลวดลายแข้งกนกนะครับ กนกแข้งสิงห์นะครับผมก็ อ่าเหรียญเก๊เนี่ยยัง ทำได้ไม่เนียนนะครับเบลอมากๆอ่าผม คิดง่ายๆว่าอาจจะเอาเหรียญแท้นะครับไปทำการ อ่าขึ้นรูปบล็อกนะครับผมก็เลยทำให้มันออกมาแบบผิดปกติอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ารูปร่างอาจจะใกล้เคียงแต่ว่าความคมชัดไม่ได้แน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เดาเอานะครับแต่จริงๆก็ไม่รู้วิธีการเขาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ให้เราระวังไว้นะครับ จุดที่สามนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมพญาปุริศาสตร์นะครับผมเริ่มตั้งแต่รองเท้าลงมาเลยนะครับผมแล้วก็ ชื่อท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเบอร์คมไม่คม แล้วก็องค์พญาปุริศาสตร์นะครับ เบลอมากๆนะครับไม่มีความละเอียดนะครับสำหรับเหรียญเก๊นะครับผม นี่นะครับก็คือความสวยงามมันต่างกันชัดเจนนะครับผมต่างกันชัดเจนเลยนะครับผมดูไม่ยากนะครับขอแค่ท่านมีรูปของแท้นะครับผมเอาไว้เทียบของเก๊ มันเทียบง่ายนะครับผมมันดูไม่ยากนะครับณวันนี้ถ้าทุกท่านไม่มีรูปของแท้ใช่ไหม มันก็เลยไปเทียบของเก๊ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีอะไรเทียบมันก็เลยดูไม่ออกมันก็เลยโดนนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีนะครับต้องมีแล้วก็ดู เทียบกันบ่อยๆนะครับผม ด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญนะครับชนวนนะครับ ก็ต่างกันนะครับต่างกันชัดเจนเลยนะครับผม อ่าอันนี้มา ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะครับผมแต่ทำปัดทองมาเลยองค์สีทองทองมาแบบนี้เลยนะครับผมซึ่ง ตีเก๊เลยนะครับเบอร์ขนาดนี้นะครับผมไม่ต้องมาเทียบรายละเอียดนะครับผมก็ อ่าถ้าเบอร์เบอร์ดูเบอร์เบอร์แบบนี้นะครับเก๊แน่นอนนะครับตีเก๊ไว้เลยไปเจอที่ไหนก็ตีเก๊นะครับแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเลี่ยมมาพร้อมเลยนะครับ การเลี่ยมกรอบเนี่ยมันจะทำให้มันดูยากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูตรงหน้าตรงจมูกมันก็ไม่ผ่านแล้วนะครับผมนี่นะครับเลี่ยมกรอบแบบนี้ก็ระวังไว้นะครับผม อ่านี่เลยครับมีจานมาด้วยนะครับมีจานนะครับวนวนวนอะไรขีดขีดมาก็ไม่รู้นะครับ มีจานมาด้วยนะครับ มีสารพัดทุกรูปแบบนะครับ นี่นะครับก็ ลงยาเขียวก็เมื่อกี้เทียบไปแล้วนะครับ ตรงกลางนะครับผมมีลงยาแดงมาด้วยนะครับ ลงยาแดงของ รุ่นเจริญทรัพย์นะครับผมก็สวยกว่านี้นะครับผม อันนี้ตรงกลางลงยาแดงตรงกลางไม่ไม่ใช่รุ่นเจริญทรัพย์นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมพอดีผมได้รูปมาก็เลยแปะมาให้ดูนะครับ ว่าจมูกมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่ใช่รุ่นเจริญทรัพย์นะครับ น่าจะเป็น เก๊ของจำปีสี่ห้านะครับผมก็มาเทียบให้ดู ส่วนด้านขวานะครับผมก็จะเป็นเจริญทรัพย์ลงยาดำนะครับผม อันนี้ก็เก๊เหมือนกันนะครับผม เนี่ยพอลงยาไปแล้วเนี่ยหลายๆท่านก็ถ้าไม่มีรูปเทียบอ่ะมัน ทีนี้มันจะดูยากละอืมแต่ก็ ดูง่ายๆมาดูตรงจมูกนะครับผมจมูกโตไหมถ้าบานๆอย่างนี้ก็เก๊ครับ แล้วก็ตรงข้างล่างพญาปุริศาสตร์เบอร์ไหมตัวหนังสืออักขระ ถ้าเบอร์อย่างนี้ก็เก๊ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยดูง่ายๆเลยผ้ากำมะหยี่นะครับผม ผ้ากำมะหยี่แบบนี้ เป็นเหมือนฟองน้ำนะครับผมแล้วก็มีผ้ากำมะหยี่แบบ แบบฟองน้ำอ่ะ ไม่ใช่เลยนะครับเก๊แน่นอนนะครับเพราะว่าผ้ากำมะหยี่ของวัดจุฬานะครับเป็นผ้าจริงๆนะครับผม เป็นผ้าจริงๆนี่นะครับก็เป็น นะครับ อ่าอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่อยากจะให้ทุกท่านได้ มีความรู้กันนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่โดนของเก๊นั่นเอง อันนี้เป็นของจริงนะครับของจริงทางซ้ายจะเป็นชนวนรมดำทางขวาจะเป็นซาตินเงินหน้ากากทอง หน้ากากกระไหลทองนะครับผม คือรายละเอียดเนี่ยมันชัดเจนจริงๆมันชัดชัดมากๆมันคมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอขอบเหรียญนะครับลายกระหนกแข้งสิงต่างๆนะครับแล้วก็ลวดลายขององค์ท้าวเวสสุวรรณดวงตาจมูกใบหน้านะครับชุดแต่งกายชายแคงต่างๆผิวเหรียญตึงเป๊ะต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าเหรียญหลังเหรียญทุกอย่างตึงหมด เพราะฉะนั้นแท้มันดูง่ายครับ เงากระจกเลยเงาแบบกระจกเลยถ้าเป็นเหรียญจริงอะเงากระจกเลย อันนี้ภาพถ่ายสตูมาก็อาจจะไม่ค่อย ไม่ไม่เงาเหมือนกระจกนะครับผมแต่ว่าเหรียญจริงอะเงาแบบแบบกระจกเลยนะครับผม นี่นะครับก็วันนี้นะครับผมก็เอาความรู้ในการเทียบแท้กับเก๊มาให้ทุกท่านได้ชมในรุ่นเจริญทรัพย์นะครับซึ่งปัจจุบันเก๊เต็มตลาดนะครับผม เนื่องจากด้วยเหรียญราคาแพงนะครับผมณปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปวันนี้นะครับผมก็ ราคาชนวนรมดำของเจริญทรัพย์ก็ข้าม สองพัน นะครับ ข้าม สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญเก๊ก็ทำมาไม่กี่บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เอามาหลอกขายนะครับผมเหรียญราคาไม่กี่ร้อย คนไม่รู้ก็อาจจะโดนไปเยอะนะครับผม ก็วันนี้ก็เอาความรู้มาฝากกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาทุกๆคลิปเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ สงสัยตรงไหนนะครับผมแอดไลน์สอบถามมาได้นะครับผมก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับผมแต่ว่าทิ้งข้อความไว้นะครับผมสะดวกผมก็จะตอบไปนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมว่าจะเอารุ่นอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ